ดนตรีไทยสมัยรัตนโกสินทร์ ดนตรีไทยในกระแสการเปลี่ยนแปลง ดนตรีไทยได้เข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดนตรีวงแรกๆที่รับสนองพระราชดำริ คือแตรวงของทหาร เริ่มจากแตรวงทหารมหาดเล็ก ซึ่งมีมิสเตอร์เฮวูดเชนเป็นครูดนตรี นำเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีไปแต่งแปลงกระบวน สำหรับแตรวงบรรเลงรับเสด็จพระราชดำเนินตามแบบอย่างที่มีการบรรเลงถวายคราวเสด็จประพาสชวา ปัตตเวีย และสิงคโปร์เมื่อต้นรัชกาล ความเปลี่ยนแปลงด้านดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่พัฒนาอย่างมาก น่าจะเป็นการปรับให้เข้ากับการแสดงละครอย่างใหม่ เช่น ละครพันทาง ที่เจ้าพระยามหินศักดิ์ธำรงเริ่มต้นไว้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงปรับปรุงให้ตื่นตาตื่นใจ ออกภาษาไปหลายทางตามท้องเรื่อง เว้นการรำหน้าพาทยากๆ แต่งกายตามสมัยและเชื้อชาติ ใช้ทำนองเพลงออกภาษาต่างๆ และยังทรงสร้างละครร้องอีกแบบหนึ่ง ชื่อละครปรีดาลัย เป็นละครเลียนแบบโอเปร่าของฝรั่ง มีการใช้ภาษาฝรั่ง ภาษาถิ่น สอดแทรกให้ครึกครื้น ลักษณะเด่นพิเศษ คือนอกจากใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมแล้ว ยังใช้วงปี่พาทย์ประกอบเครื่องดนตรีภาษาพื้นเมืองเมื่อออกภาษา ทั้งปี่พาทย์มอญ พม่า แคน รวมถึงเครื่องดนตรีฝรั่ง ยังมีละครที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงทดลองแต่งบทร่วมกับเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ ตามแบบโอเปร่าของฝรั่ง แต่ยังคงเล่นเรื่องละครในละครนอกเป็นหลัก เรียกว่า ละครดึกดำบรรพ์ วงปี่พาทย์ประกอบละครเป็นวงปี่พาทย์ไม้นวม ใช้ฆ้องหุ่ย7ลูก7เสียง ตีช้าๆ เรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ นอกจากนี้ ยังมีวงดนตรีอย่างใหม่ เรียกว่าวงโยธวาทิตอีกด้วย ในส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุปถัมภ์วงมโหรีฝ่ายใน ใช้บรรเลงประกอบบทละครพระราชนิพนธ์เงาะป่าได้อย่างไพเราะ และยังมีเครื่องดนตรีมโหรีเลียนแบบวงปี่พาทย์ประดับงาสวยงามครบเครื่อง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสำหรับเจ้านายและข้าราชบริพารฝ่ายในได้บรรเลง กรมศิลปากร รักษาเป็นสมบัติล้ำค่าของชาติมาจนทุกวันนี้